ต้อง format ทิ้งเนี่ยมีทางเดียว
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ทางนี้สิทางนี้ ทางนี้ทางนี้ไหมนี่อันนี้ด้วยอันนี้ด้วย เนี่ยเอาตีเหยียบ
โอ้โหเอาตีนเหยียบ
นี่ทางนี้ด้วยเนี่ย เคยเป็นอาการ
อือหือ โอ้โห เออ นี่ไงตรงนี้ไง หน่อไม้ นี่ด้วย โอ้ยเก่งนี่ด้วยเนี่ยสีชมพู นี่ไง อือหืออย่าใส่ปากนะ เอาใส่ถังขยะ
นี่จริงไหม
หืม
จริงไหม
กิน หนูอย่าบี้ให้เละสิเขากินกันได้นะลูก อันเนี้ยกินได้อันเนี้ยกินได้เดี๋ยวหนิงกินเอง แล้วหนูจะบี้ให้เละทำไมล่ะฮะ เปื้อนมือ เนี่ยหนูกวาดให้หมดไปหยิบสายสิญจน์นู่นมาล่วงนะนุ่น ดีมาก เห็นมั้ยน่ะ อืม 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 ทำอะไรน้องไม้
นี่ อันนี้ที่มานี่ว่าที่หมา
<laughs> ขี้หมา
มันจะมาทำที่หมาแก่
เออแอมซื้อขี้หมามาฝากเหรอ เหรอ แอมซื้อขี้หมามาฝาก มีสีอะไรมั่ง
สี ส้ม
สีส้ม สี อะไรอีก
สีส้ม
สีส้มแล้วสีอะไรอีกอะ
ส้ม
แล้วสีอะไรอีก
สีดำดูหน่อยสีส้ม
สีชมพู
สีชมพู
เออสีอะไรอีกสีดำ
สีดำ สีขาว
สีโขย
มีมันเยอะด้วย
นะ
เยอะยัง
ฮะ
เยอะยัง
เละแล้ว
เยอะยังเยอะยังเยอะยัง
เละแล้ว
เยอะเยอะยัง
เละแล้ว
ไหน
นั่นไง
ทิ้งไปเลย
ไม่ทิ้ง อย่าทิ้งน่ะเดี๋ยวแอมตี ดีมากทิ้งหมด หน่อไม้นับหนึ่ง
ใคร
หน่อไม้หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สาม
ค่ะเบอร์นี้เหรอ เออ อ้าวมึงสมัครไว้เหรอ อืม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ